โหดเกิน กัดไม่โดนกัดไม่โดนกัดไม่โดนนะกัดไม่โดนนะ กัดไม่โดนนะ กัดไม่โดนนะครับ ไอ้ปลาอะไรวะตัวโคตรใหญ่ วิกัดไม่โดนกัดไม่โดน ยูยู ยูยู นั่งตีเลยนะ อือ ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้นะดูเอา นั่งตีเลยนะเดี๋ยววัวตื่นไม่ใช่เลยหรอกโหดเกิน ใช้กบยางนะครับ กบยางแล้วก็โลกวูฟบุคโนสีแดงนะครับคันสไลด์นะครับกบยางปลา ตัวใหญ่มาก นั่งตีนู่นนะ